เย็นนี้น้ำพริกกะปิ เย็นนี้น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด เชียงทอด นี่เลย นี่เลย เดี๋ยวใส่กะปิ ทอดปลาทูเลย น้ำพริกกะปิ ต่อด้วยปลาทูทอดกุนเชียง ลงทีเดียวเลย ปลาทูทอด เย็นนี้ กุนเชียง น้ำพริกกะปิ ผักลวก ไข่ต้ม ไป เย็นนี้ ลุยเลย แค่นี้ ไป นี่ แค่นี้เลย